มีความเห็นจากนายกสภาทนายความนะครับที่มองว่าการที่ทนายความทำให้คดีนั้นกลายเป็นคดีดังและทนายความกลายเป็นทนายที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปด้วยเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับเพราะก็ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของลูกความครับแต่สิ่งที่กำลังเป็นประเด็นณปัจจุบันนี้ก็คือการออกไปวิพากษ์วิจารณ์หรือการทำตัวเสมือนว่าเหนือกว่าทนายความคนอื่นสิ่งนี้อาจจะเข้าข่ายผิดมรรยาททนายความครับ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีประโยชน์บ้าง ถ้านะไปให้ความรู้กับประชาชน โดยที่ไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจ โดยที่นะไม่ประสงค์ที่จะไปอวดอ้างตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนั่นก็คือ การให้ความรู้นั้นนะเวลาไปออกสื่อออกอะไรมันต้อง แม่นต้องถูกต้อง เพราะว่ามิฉะนั้นแล้วเนี่ยนะ ถ้าเป็นให้ข้อมูลหรือว่าข้อกฎหมายที่ผิดเนี่ยนะคนอาจจะนะหลงผิดก็เป็นไปได้ อาจจะนำไปซึ่งความเสียหายที่จะเกิดขึ้น มันก็เป็นไปได้ แล้วเคยเป็นไปแล้ว
ส่วนขั้นตอนการร้องเรียนมัญญาตทนายความนะคะนายวิเชียรบอกว่าผู้เสียหายทนายความศาลอัยการสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้หรือหากคณะกรรมการมัญญาตพบเห็นว่าผิดมัญญาตทนายความปรากฏในสื่อก็สามารถหยิบยกขึ้นมาเป็นคดีได้ขั้นตอนก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาและสอบสวนเพื่อลงโทษซึ่งโทษสูงสุดก็คือลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความค่ะ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะในการที่จะไปส่องนะทนายโซเชียลพูดง่ายๆนะครับซึ่งเขาเรียกกันอย่างนั้นนะแล้วก็ ถ้าท่านไปเห็นว่าทนายท่านใดมีพฤติการหมิ่นเหม่หรือว่ามีพฤติการในการ ผิดมรรยาทเนี่ยท่านก็จะเชิญมาพบเพื่อพูดคุยทำความเข้าใจ รู้สึกจะ เรียกหรือว่าเชิญมาพบเนี่ยนะฮะ3 รุ่นแล้วแต่ละรุ่นก็เกือบ20 คน ส่วนใหญ่ก็มาให้ความร่วมมือนะครับมาพูดคุยกันถ้ามันเล็กๆน้อยท่านก็อาจจะว่ากล่าวตักเตือนว่าอย่าให้มันเกิดปัญหาแบบนู้นแบบนี้อีกนะ แต่รายไหนที่ไม่มาหรือรายไหนที่ดูแล้วเนี่ยนะท่านมองดูแล้วว่า พฤติการมันร้ายแรงเนี่ยท่านก็จะรับเป็นคดีมรรยาทไว้พิจารณาต่อไปครับ
ข้อมูลจากสภาทนายความครับบอกว่ามีการพิจารณาคดีมัญญาตทนายความในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงตุลาคมปีนี้ พิจารณาคดีมัญญาตทนายความแล้วเสร็จจำนวน 274 คดีนะครับเช่นลงโทษด้วยการลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความจำนวน 18 คดีครับห้ามเป็นทนายความ 3 ปีจำนวน 17 คดีภาคทัณฑ์จำนวน 12 คดีครับมีการยกคำกล่าวหาจำนวน 73 คดีแล้วก็จำหน่ายคดีจำนวน 29 คดีครับ